Be too late to say sorry, hey, let me say yeah, I was wrong. When love's already put your arms around, arms around, arms around what's already gone.
ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับร้านมนต์ประสอน Motocross นะครับ หรือ เอ็ม เอส Motocross นะครับ ช่องวิบากรักสนุก ตอนนี้เราอยู่กับเจ้าวิบาก Gpx หนึ่งร้อยสี่สิบ ซี ซี นะครับ นี่ รายละเอียดข้างบนนะครับแฮนด์นะครับปลอกแฮนด์ซ้ายขวาใหม่นะครับ ของแต่งนะครับ อ่า แล้วก็ประกับทดรอบนะครับ ของใหม่เหมือนกันนะครับ สวิตช์ off run อ่า ปั๊มบนเป็นของเดิมนะครับ ใช้งานได้ปกติ อ่า สายถักของใหม่นะครับ สายถัก หน้าหลังเลยนะครับ นี่ สายถักแต่งหน้าหลังเลย เบาะหุ้มใหม่นะครับ เป็นสองแถบนะครับ เป็นหนัง อ่า หนังเกาะนะครับ หนังวิบาก สีประมาณนี้นะครับ สวยๆนะครับ ถังไม่แตกไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ฝาถังเป็นฝาอลูมิเนียมนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ ซีซี อ่า แล้วก็นวมกันกระแทกโปรทัปเปอร์นะครับ โอเค นี่ชุดสีนะครับ สีสดๆเลย โอเค โช้คหน้า โช้คหน้า โช้คหัวกลับ โช้คใหม่นะครับ เบิกใหม่นะครับ พร้อมแผงคอเลย นี่ โช้คเบิกใหม่นะครับ ยางหน้าหลังเต็มนะครับ เต็มมากๆ อ่า ยางหลังมีใช้งานไปแล้วครับ เบอร์ยางหลังเป็นเบอร์พิเศษนะครับ ขอบ สิบสี่ ร้อยสิบทับร้อยนะครับ เต็มๆเลยนะครับ โอเค โช้คหลัง โช้คหลังเปลี่ยนน้ำมัน แล้วก็เปลี่ยนซีลกันฝุ่น แล้วก็ ซีลน้ำมันใหม่หมดแล้วนะครับ พร้อมเซ็ตนะครับ กระเดื่อง กระเดื่อง ลูกปืนกระเดื่องเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ โซ่ใหม่นะครับ สเตอร์หน้าหลังใหม่นะครับ สเตอร์หน้าหลังใหม่ โอเค คาบูเป็นคาบูเอ็นโปนะครับ เบิกใหม่นะครับ พร้อมกรองอากาศชุด อ่า ชุดระบบน้ำมันใหม่นะครับ คันนี้มี oil cooler นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ ซีซี จะมี oil cooler น้ำมันเครื่องถ่ายใหม่แล้วนะครับ น้ำมันเบรกหน้าหลังถ่ายใหม่หมดนะครับ โอเค ถ้าเบรกหน้าหลังเต็มนะครับ จานเต็ม เดินเบานิ่งๆนะครับ รถพร้อมโดดนะครับ อ่า กระทุ้งหลังใหม่นะครับ ปั๊มกระทุ้งหลังใหม่ โอเค หัวเทียนใหม่นะครับ เอ็น จี เค คร่าวๆประมาณนี้นะครับ รถอยู่เพชรบูรณ์นะครับ โอเค มาฟังเสียงกัน โอเค คันนี้ไม่แพงนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ ซีซี อ่า สนใจติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด สี่ สอง ห้า เก้า สาม เก้า นะครับ หรือ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด สี่ หนึ่ง ห้า สี่ สอง แปด นะครับ ขอบคุณมากครับ